สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมเข้ามาสวนยางนะครับ เพื่อจะมาตัดหญ้านะครับ เมื่อสักครู่นี่ก็เอา ยางก้อนไปขายมาเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ก็กิโล สิบสี่บาทครับ <laughs> วันนี้ก็ได้สตางค์ไปประมาณ สี่พันแปดนะครับ สี่พันแปดครับ ก็จะ ยุงหนักครับตอนนี้ก็จะมาจัดการเรื่องยุงนะครับ เพราะว่า ผมจะใจพวก ตัวนี้ครับไรยุงครับ ผมก็จะมา ไปขอเปิ้นมาครับนี่ครับ ที่เปิ้นจะเอาที่เอาควางครับ ก็ เอามาแจ้งให้เป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวก็จะมาอุ่นกับข้าวกับปลานะครับท่านผู้ชม สุมไฟก่อนครับ เพราะผมยังไม่ได้กินข้าวเตือครับวันนี้ก็เวลาก็ประมาณเก้าโมงเก้าโมงครึ่งแล้วครับ มาหุงเอ่อมา หุงอาหารนะครับทำอาหารครับ ตอนกลางคืนฝนถ้าจะตกนะครับท่านผู้ชม ยุงหลายปะครับ ยุงหลายมากครับ นี่ครับ ผมก็จะอุ่นแกงนะครับ แกง แกงผักละนะครับ ภาษากลางบอกว่าแกงผักชะอมนะครับท่านผู้ชม <laughs> ผมทำลูกบ้านนะครับ ผมจะอุ่นก่อนครับ เอาไป ต้มกันครับ เดี๋ยวผม จะต่อเวลาท่านผู้ชมครับเพราะว่าเดี๋ยวมันใช้เวลาหลายครับท่านผู้ชม <laughs> เก่งใจท่านผู้ชมครับ <laughs> ตอนนี้ก็ นี่แหละครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วผมคงจะยกลงแล้วครับท่านผู้ชม ยกลงแล้วครับ โอ้ยร้อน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 ครับร้อน อยู่ในป่าก็กินแกงผักนะครับท่านผู้ชม <laughs> เข้ากับบรรยากาศครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวคงจะมากินข้าวกินปลากันครับ ผมก็ห่อกับข้าวมาแล้วนะครับ โอ้ กินข้าวกินปลาทอดหมวกกันครับ <laughs> นะครับก่อน ก็จะกินข้าวกับจุดพวก นี่ก่อนครับไหลยุงครับ ตอนนี้ยุงมาก ยุงหลายครับ นี่ครับ แบบนี้ไหลยุงได้สบายครับ นี่มันแบบนี้มันเสียบดินได้สบายครับนี่แบบนี้เสียบดินลงเลย แบบนี้ครับ เสียบไว้หลายๆมุมครับท่านผู้ชม อ้าว เขาก็กินข้าวสบายแล้วครับกับนี้ล้างไม้ล้างมือครับ เอาป้าย กินข้าวกินปลาก่อนครับ ก่อนกินข้าวกินปลาก็ เอา กับเขาเจ้าที่เจ้าฐานครับ <laughs> เจ้าที่เจ้าฐานได้กินข้าวก่อนเขาครับ นี่นะครับ อ้าวเจ้าที่เจ้าฐานที่กินข้าวกินปลาเด้อขอข้าพเจ้าทำงานประสบผลสำเร็จครับ สุขภาพแข็งแรงเกิดคุ้มครองข้าพเจ้า อ่าอยู่ดีมีสุขเทินอ่า เจ้าที่เจ้าฐานกินข้าวกินปลาแล้วครับ นี่ครับ ต่อไปผมก็จะมากินข้าวแล้วครับ นี่ครับ แกงผักชะอมนะครับนี่ครับท่านผู้ชม แกงผักชะอมผักชะอมใช้ไข่ครับ ถามว่าผักชะอมมาจากไหนครับนี่ครับผมมาจากแถวๆนี้แหละครับ นี่ครับ <laughs> เก็บหยอดออกมาแกง <laughs> พอดีผมแกงลูกบ้านมาแล้วผมก็มาอุ่นนะครับ มากินข้าวกินปลาด้วยกันครับ เนี่ยครับผมกินข้าวกับข้าวเหนียวครับเอาข้าวเหนียวมาครับ การใช้ชีวิตในป่าก็ ก็ต้องอดทนนะครับท่านผู้ชม ถ้าถามว่าก็เข้า ล้ำกอก็ อร่อยพ่องบ่อร่อยพ่องล้ำพ่องบ่ล้ำพ่องก็เป็นหยังครับ <laughs> เพราะว่าเขา ชีวิตรอดไปก่อนนะครับ ฝนตกแล้วครับฝนตกแล้วยุงหลายครับ ช่วงนี้ก็ฝนเริ่มตกแล้วครับ วันนี้ก็ น่าจะเป็นวันที่สามแล้วครับสามพฤษภาละหกสาม เห็นสักสองสามวันนี้ยินว่ากรมอุตุว่า พายุจะเข้านะครับ พายุอัมพันธ์เนี่ยนะครับจะเข้าทั่วประเทศนะครับ เพราะพายุอัมพันธ์เขาจะเข้ามาทางอัน ประเทศมหาสมุทรอินเดียนะครับมาทางภาคตะวันตกนะครับ อืม ยุงครับยุง นี่ก็เข้าตอน นี่ก็เข้าตอนตอนตอนเที่ยงครับ น่าจะเป็นแกงฮังเลครับ <laughs> แกงฮังเลนะครับท่านผู้ชม แกงฮังเลเป็นแกงฮังแบบแกงภาคเหนือนะครับ โอ้ยุงหมักยุงหมัก อิ่มแล้วครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะขอ ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับกดแชร์และกดกระดิ่งติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเก็บเป็นกำลังใจครับจะได้มีคลิปใหม่ๆต่อไปครับบ๊ายบาย <laughs>